SANDA คัตสึชิเงะเขาคนนี้กำลังถูกเพื่อนร่วมห้องไล่เจือน และเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าฟุยุมุระ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เธอนั้นไล่เจือนเขานั่นก็คือ เธอเชื่อว่าไอ้บัก SANDA ของเราเนี่ยมันเป็นซานตาคลอสโอ้โห คิดได้ยังไงเนี่ย แค่นี้มึงเจือนกูเลยเหรอไอ้บัก SANDA ของเราเนี่ยก็มองโลกในแง่ดีจัดเลยเพราะคิดว่าเธอนั้นจะมาสารภาพรักกับเขาหรือเปล่า ดูทรงแสดงออกไม่ค่อยเก่งเขินละสิท่า feel แบบผู้หญิงเรียกร้องความสนใจอะไอเราก็รออยู่แล้วด้วยไม่อยากจะพูดเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นทั้งคู่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่เลยอะแต่พอเพื่อนสนิทของฟุยุมุระได้หายตัวไป เธอนั้นก็ต้องการที่จะดึงความสามารถของ SANDA ที่เธอเชื่อว่าเป็นซานตาคลอสเนี่ยออกมาช่วยตามหาเพื่อนกูทีกูหมดทางแล้ว และการที่เธอนั้นไปไล่จ้วง SANDA เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในเงื่อนไขในการปลดปล่อยคำสาปเพราะว่าในการที่จะเอาซานตาคลอสออกมาเนี่ยซานตาคลอสก็จะต้องมอบความรักให้แก่เด็กโดยที่ไม่สนว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงจะเป็นจะตุยไหมเพราะงั้นที่เธอไล่จ้วงเนี่ยก็คือตอบโจทย์ละ และอีกข้อหนึ่งก็คือผู้ที่เป็นซานต้านั้นจะต้องให้สิ่งที่เด็กต้องการ ซึ่งตอนนี้ SANDA ก็ได้ให้ยางลบกับเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้คำสาปก็ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว เหลือแค่สวมชุดแดงก็จะได้เป็นซานต้า แต่ SANDA เนี่ยก็ไม่ยอมมึงบ้าปะเนี่ยไม่ชอบสีแดง ก็เลยทำให้ฟุยุมุระของเรานั้นใส่ยากชิบหาย เอามาจ้วงสักที ทีนี้แหละครับ นอนนิ่งเลยอ้าวไม่ได้เป็นซานต้าแต่เพื่อน โอ้ยนี่ทำแล้วค่อยคิด ขณะที่ฟุยุมุระเธอนั้นก็กำลังซึมแล้วก็ได้พูดคำหนึ่งออกมา Merry Christmas ตูมทีนี้ละครับ SANDA แม่งระเบิดฟอร์มกลายเป็นซานตาคลอสโฮโฮโฮกล้ามนี่คือมาเป็นมัดๆและมาพร้อมกับความสามารถมากมาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายแข็งแกร่งทนไฟ สามารถงอกใบเลื่อนออกมาที่ส้นตีนได้ และยังมีความสามารถในการจับเด็กเกรียนได้อีก เพราะซานตาเนี่ยก็จะไม่ให้ของเด็กไม่ดีเว้ย แถมพอกินเยลลี่พุจิโกะของชอบในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาก็สามารถกลับร่างเดิมได้อีก นั่นก็ทำให้ SANDA สัญญาว่าจะช่วยตามหาเพื่อนที่หายไปของฟุยุมุระ ซึ่งความน่าสนใจของเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้ ก็จะมีปริศนามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทของนางเอกนั้นเธอได้หายไปไหน โรงเรียนที่เขาอยู่มันก็แปลกผออายุ 92 แต่หน้าแม่งโคตรเด็กเลย แต่มือเนี่ยแก่ไปแล้วนะและไอ้ผอเนี่ยมันเหมือนจ้องจะเล่นเด็กอยู่แต่แม่งน่ากลัวด้วย และไหนก็จะมีองค์กรที่ดูเกียรติซานตาคลอสแล้วก็ไล่ล่าซานตาคลอสอีกด้วย กับมังงะที่ประกาศทำอนิเมะเรื่อง SANDA